Super Bowl ปีนี้มีตัวอย่างอะไรใหม่บ้าง พวกเราจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับเจอพวกเราวิพายผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กับข่าวนั่นเอง ซึ่งผ่านพ้นไปอีกครั้งนะ กับงาน Super Bowl ของอเมริกา
อืม
ต้องบอกก่อนว่างานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็เป็นงานที่หลาย ๆ คนเฝ้าจับตารอคอย ไม่ใช่แค่กีฬานะ
อ่ะ
วงการภาพยนตร์ก็เช่นกัน เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งงานที่มีโฆษณาอะไรใหม่ ๆ เกี่ยวกับภาพยนตร์เยอะมาก และหลายคนก็เฝ้ารอเพราะว่ามัน unique จริง
อืม
ๆ ในปีนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพวกเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ อย่างแรกที่ต้องกล่าวไว้ต้น
อืม
งาน Super Bowl คืออะไรมึงรู้ไหม
อ่ะก็คือเขาเรียกว่า แมตช์นัดชิงแห่งปี ของอเมริกันฟุตบอล
ใช่ เป็นดวลตัดสิน ทีมที่ผู้ชนะทั้งสองฝ่ายมาซัดกันแล้วก็ชิงแชมป์กัน
อืม
มันไม่ต่างอะไรจากวันชาตินะเว้ย
อ่ะ
คือมันเป็นวันที่คนอเมริกาเขาแบบแทบจะหยุดงานกันเพื่อที่จะมารอดูร้องเพลงชาติมากินขนมมากินฮอทดอก แล้วงานมันจะยิ่งใหญ่มากอลังการจะมีคอนเสิร์ตพักครึ่ง
อืม
ที่จะมีดาราดังๆไปแสดงมากมายแบบ Taylor Swift เงี้ย
อ่ะอันนั้นเขาไม่ได้ไปเล่นนะอันนั้นเขาไปผัว
เขา ไปดูผัวอ๋อโทษโทษโทษลืมไป
อ่ะใช่ใช่ อ่ะรายนั้น Super Bowl จีบเยอะนะแต่เขายิงไม่ไป
<laughs> ไม่แต่คือดาราดังๆอ่ะไปเล่นพักครึ่งให้ Super Bowl เต็มไปหมดเลย
<laughs> อ่าใช่ใช่
มีใครบ้างนะเบื้องต้นแบบ
ก็ The Weeknd ถ้าล่าสุดที่ดังๆตอนนี้ก็กระแสก็ล่าสุดก็ Bad Bunny
โอ้
เพลงเขาดังมาก
คือหลายๆคนเนี่ยที่อยากจะเกิดหรือว่าเกิดอยู่แล้วแต่ซูเปอร์โบว์เชิญไปเล่น
อืม อ่ะ ทำยังสนใจ
ทำยังอยากไปเล่นเลย
<laughs> ทำมันแขวะ Bad Bunny โชว์เลย
ทำยังอยากไปเล่นแต่ก็นั่นแหละงานนี้มันมีคนสนใจมาก
อืม
โดยที่โฆษณาของ Super Bowl เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนต์หลักนะ
อืม
คือมันมีทั้งโฆษณาสินค้าและก็โฆษณาภาพยนตร์ต้องบอกก่อนเลยว่า Super Bowl เนี่ยมันฉายครอบคลุมเป็น10 ประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นยอดดูเนี่ยถึงประมาณ 120-130 ล้านเลยนะ และยังเป็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเขาบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่ที่ดูไม่ข้ามโฆษณาเว้ย
อืม
รอชมโฆษณา
อ่าใช่เพราะเหมือนโฆษณามันทำมาเฉพาะของ Super Bowl มันก็จะมีความขี้เกียจกัน
มันเป็นเหมือนอีกหนึ่งอีเวนต์เลยแล้วก็มีโฆษณาหลายตัวมากนะที่กลายเป็นตำนาน
อืม
หลังจากได้มาฉาย Super Bowl คือพูดง่ายๆว่าการันตีว่าโฆษณาเนี่ยมีคนเห็นจริงแน่นอน
อืม
แย่งกันลงชิบหายแถมพอลงกันเสร็จแล้วแชร์กันต่ออีกต่างหาก พูดง่ายๆเป็นโฆษณาที่คุ้มค่าที่สุดแห่งปีเพราะฉะนั้นเวลามีอะไรโฆษณาอะไรเกิดขึ้นคนก็จะรอจับตาดูนั่นเองและภาพยนตร์ก็เช่นกันรู้ไหมราคาโฆษณาอยู่ที่เท่าไหร่
อ่าเท่าไหร่ฮะ
8-10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม
ต่อ30วิ หรือประมาณ 200-300 ล้านบาท ต่อ30วิ
แพงมาก
ถ้าเป็น1นาทีเนี่ยก็ขึ้นไปประมาณ 15-16 ล้านดอลลาร์สหรัฐพูดง่ายคือใครกล้าลง Super Bowl ได้มึงต้องรวย มึงต้องรวยจริง อ่ะ มาเข้าที่เนื้อหากันเลยดีกว่าว่า Super Bowl ของเราปีนี้มีอะไรบ้าง เรื่องแรกเลยโอ้อันนี้กูต้องขอด่าเปิดก่อนเลยแล้วกันนะ
อืม
Mandalorian and Grogu กูโกรธมาก
อ่ะ
กูดูตัวอย่างแล้วกูโกรธมากแม่งคือการให้มากูเห็นแบบม้าน้ำแข็ง raptor อ่ะ
อืม
วิ่งอ่ะกับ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 แล้วแม่งก็พูดแบบบางทีการเดินทางเลือกเราเราไม่ได้เลือกเส้นทางเอ้ยแบบว่ามิตรภาพมันก็แน่นแฟ้นอย่างนั้นอ่ะ30 วิแล้วก็จบด้วย this is the way
อืม
30 วิไม่ให้กูเห็นเหี้ยอะไรเลย
อ่ะ
คือมากรุบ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 แล้วก็มีส่งไอ้นี่กันมีส่งเชือก
อืม
ที่จูงไอ้ raptor หิมะ
อ่ะ
มีโกกูใช้ Force ดึงไป แค่นั้นเว้ย
อืม
แล้วก็บอกว่าฉายแล้ว โคตรปลอมเว้ยมันดูเหมือนโฆษณาขนมแต่กูเห็นมาบอกว่ามันเหมือนเป็นโฆษณาคล้ายๆแบบบัตรไวเซอร์สมัยก่อน
ล้อกับบาร์เบส
แต่กูดูแล้วปลอมมาก ไอ้ raptor หิมะเนี่ยอย่างปลอม
อืม
โกกูน้องโกกูก็ปลอม
อันนี้เหมือนมาโชว์รวย
มึงมาโชว์รวยป่าวะนี่คือมึงจ่าย10 ล้านเพื่อที่จะแบบทำแค่นี้นะ
อ่ะ
มึงโปรย10 ล้านแบบนี้จริงๆเหรอวะ โอ้โหพอกูไปหาข้อมูลคนด่ากันเพียบเลย
อืม
คนบอกว่าเป็นตัวอย่างที่แย่มาก คือไม่ได้ทำให้หนังน่าดูมากขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวทำให้ดูปลอมมากขึ้นอีกด้วย ก็เลยโอ้โหบอกว่ารอบนี้ Mandalorian Grogu ผิดหวัง
อืม
คนผิดหวังกันเยอะมากกับตัวอย่างนี้ของเขาตัดไปอันนี้ต่อไปก็คือ Supergirl
อ่ะ
Supergirl ได้เห็นอะไรมากขึ้น Supergirl ได้เห็นว่ามันมีแห่โลงกันอยู่
อืม
เป็นน่าจะเป็นคริปตันป่ะ
งั้นดาวคิปตัน
แล้วก็แห่โลงตืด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 กันอยู่แล้วก็มีคริปโต
อืม
ตัวเล็กๆเลยเป็นคริปโตเด็ก
อ่ะตอนเด็กน่ารักมาเชียร์
วิ่งมาหา คาร่าก็อุ้มไว้แล้วที่เหลือก็ตัดไปไม่มีอะไรละที่เหลือก็วนกลับไปคลิปเก่าตัดต่อใหม่เพลงเดิมแต่ก็ถือว่า
อืม
น่าดูดีก็ถือว่าน่าดูดี
อ่ะ ก็มาบิว
มาบิ้วเหมือนเดิมก็ดีกว่าไอแมนโดอ่ะ
อืม
ดีกว่าไอแมนโด ต่อไป Scream 7 นี่กูเพิ่งรู้นะเนี่ยแม่งถึงภาค7แล้ว
อืม จะใช่เจ็บ
กูเลิกดูไม่ตั้งแต่ภาคประมาณ 4-5 แล้วมั้ง
อืม
แล้วก็บอกว่ารอบนี้ก็ขนนักแสดงเก่ามาเช่นเคย
อืม
นางเอกนี่มึงยังอยู่อีกเหรอ
ยังอยู่ <laughs> เอากลับมา
มึงยังอยู่อีกเหรอรอบนี้นางเอกมีลูกสาวแล้วนะ
มีลูกสาวก็พล็อตเหมือนว่าไอตัวสครีมเนี่ยมันจะมาเล่นลูกสาว
จะมาเล่นลูกมึง
เออแม่เลยต้องปกป้อง
แต่นางลูกสาวมันก็โตมากแล้วนะ
อืม
แต่ก็ลูกสาวก็สวยเหมือนเดิม
อ่ะก็มาส่งหมายต่อ
ส่งไม้ต่อก็ Scream ก็ตัวอย่างก็ถ้าใช้บรรยายนะก็ไม่มีอะไรมาก มันก็คือ Scream แล้วแหละ
อืม
ใครอยากรู้ว่าตัวอย่าง Scream เป็นไงก็ลองไปหาดูได้หาไม่ยากมันคือตัวอย่าง Scream นั่นเองต่อไป
อืม
อันนี้30 วิ The Super Mario Galaxy Movie ก็ได้เห็นว่าเป็นน้องโยชิกับน้องเห็ด
อ่ะยอชชี่
มา แล้วก็มาริโอเด็ก
อืมกลายเป็นเด็ก
เล่นกับทีเล็ก
อืม
เคาะก็ตุ้ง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 แล้วทีเล็กก็ลุกขึ้นมาอาละวาด น่าดูนะ
ใช่ใช่ยอชชี่ก็ช่วยไว้
อันนี้ดูแล้วน่ารัก
น่ารักน่ารัก
น่าดูดีอันนี้รู้สึกว่า30
อันนี้เหมือนมาขายไอ้ยอชชี่ตัวเดียวเลย
วิใช้ได้คุ้ม
อืม
ใช้ได้คุ้มค่ามากต่อไป Project Hail Mary
อ่ะ
เคยรู้จักป่ะต้น
รู้จักอันนี้มาจากนิยาย
เย้ยมึงช่ำจังอะไหนบ้ามาดิ
อ่ะ ก็นั่นแหละมันเป็นเหมือน ครูฟิสิกส์หรือสักอย่างอะแกต้องขึ้นไปเหมือนกู้ดวงอาทิตย์กู้แบบดวงอาทิตย์ที่มันดับศูนย์โดยที่แบบตอนแรกไม่มีความทรงจำแล้วความทรงจำมันก็ค่อยกลับมาเรื่อยๆอ่า
เคเป๊ะ เป๊ะเลยว่ะไม่ธรรมดาเล่นโดย Ryan Gosling
อ่า
ไปอยู่บนอวกาศนั่นแหละแล้วก็ไปหาทางกู้ดวงอาทิตย์ที่มันดับศูนย์แต่พิเศษ
อืม
มันมีวิลสัน ก้อนหินเพื่อนรักมาด้วย
อ่า
มันเป็นก้อนหินน่ะแล้วก็รูปร่างคล้ายแมงมุมแต่ดูเหมือนนิสัยดี
อืม
ตอนแรกแม่งมาจกกระจกตอนแรกกูนึกว่าจะเป็นพวก horror แล้ว
อ่า
ตอนแรกกูดูตัวอย่างเฮ้ย horror วะต้องมี monster แต่ไม่
ใช่มาไซไฟ
เป็นก้อนหินเพื่อนรัก
อืม
แม่งยกมือเล่นกันคุยกันมีความสุขเชียแล้วก็ช่วยกันกอบกู้ดวงอาทิตย์นั่นเองก็น่าจะเป็น feel good น่าจะเป็น feel good อยู่ Project Hail Mary นะครับ ต่อไปต่อกันด้วยที่ว่า Hopper
อืม
นะ Hopper คือแอนิเมชันเรื่องใหม่ของ Pixar
อืม
น่าดูจัด เรื่องย่อเลยนะก็คือเอาคนเนี่ยไปใส่ในหุ่นยนต์บีเวอร์แล้วก็ออกไปประจนภัยในป่ารักน้ำรักป่ารักซากุระแต่แม่งเสือกอิน เด็กรุ่นใหม่เหี้ยแม่ง
ฮะ
woke ไอ้สัส
รักธรรมชาติ
รักธรรมชาติเกินไปเสือกไปปลุกระดมพวกสัตว์
อืม
พวกสัตว์ก็ลุกฮือขึ้นแล้วก็จะกำจัดมนุษย์
อืม
ไอ้ตัวในตัวอย่างในบีเวอร์บอกฮะอะไรนะมึงจะบี้มนุษย์เหรอ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้มั้งพวกสัตว์ก็ไม่สนใจเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเราจะเล่นแม่งก็เลยกลายเป็นความวายป่วงนั่นเองต้องบอกว่าน่าดูมากและตัวอย่าง30วิของ
อืม
Super Bowl นะตัดต่อได้ดี
อืม
น่าดูจัด
ใช่
น่าดูจัด
อันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าแอนิเมชันความหวังของพิกซ่าเลย
โหพิกซ่าแอนิเมชันความหวังมันหายมานานยังวะ
อ่ะ
ล่าสุดมันเรื่องอะไรวะ
ดับมาสักพัก
เรื่องล่าสุดอย่าง เอลิโอเงี้ย
อืม
เฮ้ยได้เข้าชิงออสการ์เลยนะเว้ย
แต่ตบตลอด
โหเอลิโอหนักว่ะ
อืม
หนักแย่แย่โคตรแย่
แต่ปีนี้น่าจะเป็นการกลับมาของพิกซ่าเพราะว่ามีทั้ง Hopper แล้วก็ Toy Story 5
เอ้ยน่าดูน่าดู
เขาน่าจะกลับมาแล้ว
กูเนี่ยรอชม Hopper อยู่ Hopper น่าสนใจมากอ่ะขยับไปที่เรื่องต่อไปเรื่องต่อไปคือ
อืม
Disclosure Day
อ่ะ
อันนี้ยังไม่รู้อะไรเลยนะยังแทบไม่ปล่อยตัวอย่างไม่มีแค่ตัวอย่างแต่ยังไม่ปล่อยเรื่องย่อหรืออะไรทั้งสิ้นแต่ที่สำคัญเว้ยกำกับโดย Steven Spielberg
อืม
มาว่ะ
ใช่
เฮียแกกลับมาว่ะพี่สตีเวนแกมา
อืม ก็กลับมาทำหนังเอเลี่ยนแล้วอืม
พี่สปีลเบิร์กแกกลับมาเฉยเลยแล้วไม่ต้องบอกว่าแกชอบทำหนังเอเลี่ยน
ใช่
แม่งเป็นที่อะไรทำแต่หนังเอเลี่ยน
แกอินเนื้อทางนี้เยอะไงแล้วก็ปกติช่วงหนึ่งอ่ะแกไปจับหนังเล็กๆมาเยอะมากเลยอันนี้เพิ่งกลับมาจับหนังใหญ่
โหสปีลเบิร์กมานี่สปีลเบิร์กมานี่แบบตื่นเต้นนะ
อ่ะแค่ชื่อแกก็น่าดูแล้ว
โดยที่เรื่องนะจับประเด็นจากตัวอย่างก็น่าจะเป็นการติดต่อกันระหว่างมนุษย์กับเอเลี่ยน และก็มีรัฐบาลและทฤษฎีสมคบคิดรัฐบาลอาจจะปกปิดหรือเปล่าเพราะว่า disclosure เนี่ยมันความหมายมันคือการแบบเปิดโปงนะ
อืม
อาจจะเป็นที่รัฐบาลมันแอบทำอะไรสักอย่างกับเอเลี่ยนหรือเปล่าแล้วก็เปิดโปง
อ่ะ เอเลี่ยนก็มาเหมือนเปิดโปงให้คนชาวโลกรู้
ไม่รู้ใครเปิดโปงใครแหละแต่ก็เป็นเกี่ยวกับเอเลี่ยนนั่นเองนะครับกับ
อืม อ่ะ
Steven Spielberg ผู้กำกับขั้นเทพของเรา ต่อไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Minion and Monster โอ้เรื่องนี้ก็น่าดูอีกเช่นกันนะกลับมาแล้วกับแฟรนไชส์มินเนี่ยนไอหัวเหลืองบ้าของเรา
อืม Potato Banana
บ้าแน่นะ potato นั่นแหละ โดยที่ <laughs> ใน Super Bowl นะ ตัวอย่าง 30 วิแม่งกวนตีนจัด แม่งใช้เวลา 15 วินาทีเว้ย
อ่ะ
ให้ตัวมินเนี่ยนตัวหนึ่งวิ่งมาอย่างไกลเลย มาถึงหน้ากล้อง
อืม
ภายใน 15 วินาที เสร็จแล้วก็หอบแล้วก็พูดว่า Minion Minion Monster แล้วแม่งก็เป็นลมไปแล้วก็มีเสียง monster กรี๊ดกรี๊ดอ้อ
อืม
จบ
ใช่
30 วิ 10 ล้านถ้วน มึงใช้หมดแล้ว
<laughs>
แต่ว่าน่าดู
อืม
ถือว่าเป็นเอาจริงสำหรับพี่พี่ว่าเป็นการเปิดที่ไม่ได้แย่นะ
ไม่ได้แย่
คือมันใช้เวลาได้เปลืองจริง แต่ว่ามันก็ทำสำเร็จในสิ่งที่มันอยากทำ
อ่ะมันทำให้มันแบรนด์ acknowledge เกิดขึ้นอ่ะทุกคนว่าอ่ะมินเนี่ยนกลับมาแล้ว
แล้วคนก็อยากรู้แบบเห็นมันวิ่งมา คือเอาง่ายๆถ้า 30 วิอ่ะมันน้อยมากแต่มันน่าสนใจ มันน่าสนใจมากนะครับ ส่วนตัวอย่างเต็มก็ได้ดูกันแล้วนะ มันก็จะได้เห็นว่ามินเนี่ยนเนี่ยแก๊งของมินเนี่ยนของเราเนี่ยอยากสร้างหนังสัตว์ประหลาด
อืม
สร้างหนังไคจู แต่ไม่มีสัตว์ประหลาด ก็เลยออกผจญภัยตามหาสัตว์ประหลาดนั่นเองใช้เวทมนต์ปลุกเอ่ย
อืม
เดินทางเอ่ยรวมขบวนการกันเพื่อหาสัตว์ประหลาดมาถ่ายหนังนั่นเอง
ใช่ในตัวอย่างให้เห็นว่ามันมีปลุกคาทูรูมาแต่มันออกมาเป็นแบบ
คาทูลูจิ๋ว
ทอด เออจิ๋วๆน่ารัก
ก็รอดูกันนะน่าดูน่าดูเป็นอีกหนังหนึ่งที่น่าดู
อืม
อ่ะมาถึงตัวอย่างสุดท้ายกันเลย The Adventure of Cliff Booth
อืม
ก็เป็น spin-off ปะเรียกว่า spin-off
spin-off ภาคต่อจากOnce Upon a Time in Hollywood
ก็เป็นพี่ Brad Pitt ของเรา
อ่ะ
ไอคนที่แม่งไปอัดชาวบ้านเขานั่นแหละ
ใช่พี่ Cliff Booth หน่อย
อันนี้เป็นเรื่องการประจนภัยของเขา ซึ่งเป็นต้องบอกก่อนว่าน่าจะไม่ได้ฉายโรง
ไม่ฉายได้เป็นของ Netflix
เพราะ Netflix เป็นคนโฆษณา
อ่ะแต่ว่าเขาจะเอาไปชิงรางวัลเขาจะไปฉายแค่บางโรง
แต่ Netflix นี่ก็โชว์รวยนะ
โชว์รวย
โชว์รวยนะ
แล้วทีมงานก็ตึงๆนะถึงเรื่องนี้จะไม่ได้กำกับโดยเควินตินทารันติโนเหมือนเดิมแต่ก็ได้ผู้กำกับอย่างเดวิดฟินเชอร์มา
โอ้ยเอาตัวเทพมาอีก
แล้วฟินเชอร์กับ Brad Pitt นี่เรียกว่าดาราคู่บุญอ่ะ
สีกัน
อืม
สีกันคนกันเอง
ดีแน่นอน
ต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าดูนะ ว่าจะออกมาสไตล์ไหน
อ่ะ
เพราะว่าตัวละครอย่างไอ้ Cliff Booth เนี่ยก็น่าสนใจ
อืม
น่าสนใจมากๆ โอ้ต้องบอกว่า Netflix ก็ได้โชว์รวยอีกเช่นกัน กูว่าแล้ว เอาจริงว่ากูคิดอยู่แล้วว่ายังไง Netflix ต้องมาสักอัน
ต้องมาอ่ะแล้วก็มาเรื่องนี้เลย
ยุคนี้เขาแบบต้องไปทุกที่อ่ะต้องไปทุกที่
แล้วเรื่องนี้ไม่มีใครใครด่าเขาได้มีแต่คนอยากดู
ใช่ครับผมอ่ะคุณต้นคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับหนังทั้งหมดนี้ในทั้งหมดเนี่ยคุณต้นอยากดูเรื่องไหนมากสุด
ก็อยากดูThe Adventure of Cliff Booth นี่แหละรู้สึกว่าน่า
ในหมดนี่มึงอยากดู Cliff Booth Mandalorian กูไม่สนใจเลยเหรอ
ก็ กลาง
Mandalorian เอาจริงกูก็ผิดหวังอยู่เหมือนกัน
ๆอืมใช่ใช่ Cliff Booth กับมาริโอที่ผมอยากดูที่สุด
งั้นของกูขอเป็น Supergirl แล้วกัน
อืม
กับ Minion
อ่ะ
ที่กูอยากดูที่สุดอะนะ อ่ะแล้วเพื่อนๆล่ะอยากดูเรื่องไหนหรือสนใจเรื่องไหนทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
อ่ะแล้วตอนนี้ช่องเรามีระบบที่เรียกว่าสมาชิกแล้วนะครับแต่เพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะอย่างเห็นว่าหลังบ้านเราเริ่มอัปเดตแล้วมีคลิป Obi-Wan เลียให้ล้มลงทุกสัปดาห์
อืม
นะเพื่อเอาใจแฟนๆชาวโวกหลังบ้านของเรานะครับใครเครียดๆสถานการณ์ช่วงนี้ก็แวะมาชมมาเฮฮากับพวกเราก่อนได้นะอย่างวันนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ